ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทิพย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะที่ 16 เดือนมีนาคม 2568 ตอนนี้ก็อยู่กับทิพย์ในสวนเศรษฐกิจพอเพียงของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุทัยธานีนะคะ ที่เห็นอยู่นี่คือ แปลงเศรษฐกิจอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ติดกับสระน้ำนะคะ วันนี้ก็ตอนเช้าทิพย์ก็ทำการรดน้ำถั่วฝักยาวที่ทิพย์ปลูกไว้ข้างถนนนะคะ แล้วก็ทำค้างไว้ตั้งแต่ 2 วันที่แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้ก็มาทำการรดน้ำนะคะ ที่สำคัญคือวันนี้รดน้ำมะละกอด้วยค่ะ คือมะละกอแถวนี้ไม่ค่อยได้รดน้ำมาก เพราะว่าตอนไม่มีสายยางนะคะ ต้อง ไปเอาน้ำไกลก็เลยไม่ได้ไปเอานะคะ ถือน้ำไม่ไหวก็เลยรอบนี้มันก็มีน้ำมาถึงแล้วมีสายยางมาแล้วไปขออาจารย์มาก็ได้มาแล้วก็ได้รดน้ำต้นมะละกอนะคะ วันนี้ก็รดเยอะหน่อย1บัวต่อ1ต้นนะคะ ก็จะใช้เวลานานหน่อย ต้องบอกว่าที่ทิพย์ไม่ได้ทำคลิป ไม่ใช่ว่าทิพย์ไม่ได้ทำนะคะ ทิพย์ทำทุกวันแต่ทิพย์ไม่ได้แค่ลงคลิปทำคลิปเฉยๆนะคะ บางทีมันเหนื่อยอะค่ะ ก็เลยพักบ้างนะคะ วันนี้ก็ ทำคลิปต่อ แล้วก็งานก็จะทำประมาณนี้ค่ะ ทิพย์ทำเรื่อยๆทุกวันนะคะ เพื่อให้สวนเศรษฐกิจพอเพียงนี้ พัฒนาขึ้นดูดีขึ้นนะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วที่เห็นว่าทิพย์ขุดดินอยู่นี่ก็เพราะทิพย์ขุดดินใส่ในกระถางนะคะ เพื่อเตรียมปลูกถั่วลันเตานะคะ ซึ่งถั่วลันเตานี้ทิพย์เอามาจากบ้านค่ะ เอาเมล็ดพันธุ์ของยายมาปลูกนะคะ ซึ่งมาเพาะไว้แล้วก็ขึ้นงามมากเลย แต่ทิพย์ไม่มีเวลามาแยกปลูกนะคะ พอแยกปลูกได้ก็ต้นก็เลยยาวมากแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าค่ะ พอช่วงเย็นเนี่ยค่ะ ทิพย์ก็เลยมาทำการแยกปลูกแบบนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละค่ะ ถั่วลันเตาที่ทิพย์ออกมานะคะ เอามาเนี่ยนะคะ มันจะมี2,000ค่ะ แต่ทีนี้อีก1,000อ่ะ ทิพย์ไม่เคยเห็นนะคะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าถั่วลันเตาอะไรนะคะ เดี๋ยวถ้ามันออกผลจริงๆ ถ้ามันรอดจริงๆอ่ะ เดี๋ยวทิพย์จะถ่ายให้ดูว่ามันคือถั่วลันเตาชนิดไหนนะคะ เพิ่งเคยเห็นที่ยายปลูก ยายบอกว่าอร่อยกว่าถั่วลันเตาปกตินะคะ แล้วนี่คือทิพย์ก็ขุดดินรอบๆตรงนี้แหละค่ะ เพราะว่าทิพย์ไม่มีกองดินใหญ่ๆนะคะ มีปุ๋ยมีอะไร เดี๋ยวทิพย์ก็ต้องไปขน ปุ๋ยขี้แกลบมานะคะ มาใส่ให้นิดๆหน่อยๆนะคะ เพิ่มปุ๋ยให้เติมปุ๋ยขี้ไก่ให้เขาเฉยๆใส่เยอะก็ไม่ได้นะคะ ใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม เดี๋ยวก็ตายอีกนะคะ ต้องบอกว่าทิปจะพยายามทำตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ ซึ่งมันจะไม่ค่อยร้อนมาก ถ้าตอนกลางวันช่วงนี้โคตรร้อนเลยค่ะ ไม่ไหวจริงๆ แล้วหน้าทิปนี้ฝ้าขึ้นเต็มหน้าเลยค่ะ ดูไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ แต่ก็ต้องทำนะคะ เพราะว่าเพื่อเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ก็ต้องทำนะคะทำแล้วมีความสุข ได้สุขภาพได้ความสุข มีความสุขกับสวน มันรู้สึกเหมือนได้อยู่กับธรรมชาติ แล้วมันดีต่อสุขภาพจิตใจอะค่ะ ทุกคนคะวันนี้ก็ต้องคงต้องพอแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดแล้ว ที่จริงมันมืดมากแล้วนะคะ แต่ว่ากล้องของทิปมันดีนะคะ ทิปสั่งมาจาก TikTok มัน700กว่าบาท ซึ่งที่จริงมันมืดแล้วแต่กล้องมันทำให้มันยังสว่างได้อยู่นะคะปลูกเสร็จแล้วทิปก็ทำการรดน้ำนะคะ แล้วทีเนี้ยก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ